52ยาวไปนิดนึงนะนาที27ครับเคู่สุดท้ายครับคู่สุดท้าย52วินาทีถือว่ารอนเขาชนะทั้ง2องเกมนะครับรอนครับต้อรใหทั้งสี่ท่านนี้ทำอะไรดีครับทำอะไรดีครับผมน้องอุ้มอยากให้ให้ทีมที่แพ้ทำอะไรดีอะมีมีความคิดเห็นไหมเดี๋ยวบอกว่าให้พี่เฟยของแก้มหนูนะทำอะไรดีครับคิดดอกไหม คิดไม่ออกอ่ะเอาไรดีครัข้างล่างครับข้างล่างข้างล่างอยากเห็นคนที่แพ้ทำอะไรดีอ่าอะไรนะเต้นเต้นไก่ย่างเหรอเต้นเหรอเต้นเหรอเต้นอะไรดีเต้นอกเต้นอเต้นอกเนอกเต้นอกถ้าเต้นเต่นอกเนี่ยเดี๋ยวลิกสิทธิ์จะมาเก็บที่พวกพี่นะครับผมเพลงนี้เอามีมีมีเพลงหนึ่งอ่าขอใจแรกเบอร์โทรใช่ไหมครับมีเพลงอ่ะครับมีไหมครับมีใช่ไหมครับเอาพร้อมแล้วนะฮะ ขอเซฟประตูให้กับ4คนเลยาโอเคอุ้ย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 อ่าเต้นเพลงแน่นอกพร้อมปะเริ่มเลยครับใช่ปะพอใจแรกโปยโถอะเจ้าเอาอเออช,ช,ช,ชนะชนะเต้นด้วยได้ไหมอ่ะ พี่รู้แล้วเฟยตั้งใจแพ้ใช่ไหมลูกเต้นบ้างเขอยากเต้นเขาอยาเนโอเคนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้งสามท่านนะครับเดี๋ยวรับของรางวัลด้านหลังนะครับผมครับครับผมขอเสียงปรบมือให้เพื่อนเพื่อนด้วยเพื่อนเอด้วยน้องปอน้องปอน้องอุ้มนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับนะครับครับผมผมรู้สึกว่าวันนี้พี่รอดมาเต็มนะแขกรบชิยวันนี้ก็มาเต็มจริงๆนะครับฮ จริงๆแล้วเรามีช็อตมีโมเมนต์ประทับใจอย่างะนึ่งคือตอนที่คุณโบพูดคำสุดท้ายมาครบครับคิดไปทั้งออทีวีอย่าลืมใส่ตึ๊ดก็ได้นะยาจะโชกระดาษให้ลูกของโบนี่มันเป็นพารากราฟทุกอันเลยมันยาวมากเลยกระดาษยาวมากเลยอ่ะเออนะแล้วแต่ละอันนี้หวาดเสียวทั้งนั้นละมีทั้งถอยมีทั้งหมีอะไรเต็มไปหมดเลยจะถอยไปไหนนักหนาเอาละ เป็นไง,ไงบ้างครับนานๆนี่ออกมาเป็นเด็กอย่างนี้กับน้องๆจริงๆสนุกดีกค,ค่ะจริงๆที่ขำเมื่อคือเมื่อวานโบกับหล่อนเพิ่งพยายามนั่งเล่นอะไรอย่างนี้กัน<ช>อยูอ่เมื่อวาน <ๆ S 2> นะครับระหว่างโทรวิทยุเนี่ยคือนั่งเล่นนี่เขาเรียกว,ว่าพูดคำยากๆอยู่พอดีเลย<ช>นะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับวันนี้คือก็มีแบบว่าเล่นเกมของทุกคนด้วยนะครก็ถือว่าสนุกครับสนุกมากครับครับผมนะฮะเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับแน่นอนทั้งสองท่านนี้จะมีเพลงมาฝากคุณแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านพัก ดื่มน้ำสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันอ่ะโปรโมทมเจอกันครับเจอกันนะสักครู่หนึ่งไม่นานไม่นานไม่นานกับนีคอนเสิร์ตนะครับผมเอาละะ้วฮะช่วงนี้นะผมก็ต้องขอบคุณนะครับกับ